สำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ติดตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญแจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ เมื่อวานนี้เวลา เก้านาฬิกาที่โรงพยาบาลปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญแจกันและตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ทหารพราน ชุดร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งสี่ สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง จำนวน สาม นาย ประกอบด้วยจ่าสิบเอกซูกิบลีไมดิงอายุ สี่สิบห้า ปี อาสาสมัครทหารพรานมาซูฟีแวเตะอายุ ยี่สิบแปด ปี และอาสาสมัครทหารพรานไพเดยูโซอายุ สามสิบสาม ปี นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันหนึ่งราย คือนายมาซอฟีเปาะหะอายุ ยี่สิบแปด ปี โดยขณะนี้อาการบาดเจ็บของทั้งสี่รายปลอดภัยแล้วการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทหารพรานและประชาชนที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
นอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เชิญพวงมาลาหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะวางหน้าหีบศพร้อยโทอภิชาติผาพันธ์ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งสี่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องเจ้าหน้าที่ทหารที่กำลังเดินทางกลับจากร่วมงานตาดีกาสัมพันธ์ในเขตเทศบาลปานาเรนะคะก็ทำให้รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งสี่ ได้รับความเสียหายเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บสามรายและประชาชนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายส่วนสถานที่เกิดเหตุนะคะก็อยู่บริเวณถนนเส้นทางหมายเลข สี่หนึ่งห้าเจ็ด บ้านนาพร้าวหมู่ที่สองตำบลปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเหตุนะคะก็เกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีผู้บังคับบัญชาทหารนะคะตำรวจและฝ่ายปกครองหัวหน้าส่วนราชการเพื่อนข้าราชการและครอบครัวมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากสร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของทุกพระองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ ขณะที่พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เป็นประธานพิธีรดน้ำศพที่วัดบางนาราตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและพิธีส่งศพอาสาสมัครทหารพรานไมตรีบุตรดาวีรบุรุษผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมตลอดจนอุทิศกำลังกายกำลังใจเพื่อปกป้องประเทศชาติค้ำจุนสถาบันพระมหากษัตริย์และดูแลช่วยเหลือประชาชนจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งได้เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนลอบวางระเบิดของเอ่อลอบวางระเบิดรถของประชาชนนะคะแล้วก็ได้ใช้อาวุธปืนเล็กไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่จุดตรวจหน้าฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสี่ ขณะตั้งจุดตรวจหน้าฐานปฏิบัติการซึ่งเหตุเกิดในพื้นที่บ้านปอเนาะหมู่ที่ หก ตำบลสุวารี อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา
ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือ และประชาชน ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของวีรชนผู้กล้า ขอสดุดีในความเสียสละและความทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติอย่างยิ่งใหญ่ และขอไว้อาลัยแด่ดวงวิญญาณของท่านด้วยความเคารพ ขอให้ดวงวิญญาณสู่สุคติในสัมปลายภพแม้ชีพจะสิ้นไป แต่คุณงามความดีและเกียรติประวัติแห่งความกล้าหาญจะคงอยู่ในความทรงจำตลอดไป